Ever since the day that you went away, you went away. You've been sending flowers, flowers to me, flowers today, flowers.
สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เด็กๆเรียนในหน่วยข้าว เด็กๆรู้ไหมคะว่าข้าวนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร ถ้าเด็กอยากรู้แล้วไปเชิญรับชมวิดีโอได้เลยค่ะ วันนี้เราจะไปปลูกข้าวกันนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้าง ถ้าเด็กอยากรู้แล้วไปดูอุปกรณ์กันเลย
หนึ่ง ดิน สอง ข้าวเปลือก สาม ภาชนะที่ใช้ในการปลูก ผู้ปกครองสามารถใช้วัสดุเหลือใช้ภายในบ้านได้ค่ะ สี่ บัวรดน้ำ
ขั้นตอนการปลูกข้าวของเรานะคะ ขั้นที่หนึ่งแช่ข้าว ขั้นที่สองเตรียมดิน ขั้นที่สามหว่านข้าวลงไปค่ะ หลังจากที่เด็กๆหว่านข้าวลงไปเรียบร้อยแล้ว ให้เด็กๆนำดินมากบลงบนข้าวอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขั้นที่สี่รดน้ำลงไปเลยค่ะ เมื่อเวลาผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ จะได้ข้าวแบบนี้เลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่ปลูกข้าวกันไปแล้ว สนุกกันไหมคะ แล้วเด็กๆ อย่าลืมส่งต้นข้าวมาให้คุณครูได้รับชมด้วยนะคะ บ๊ายบาย